เอารถไถไถขึ้นติแม่
ก็คือ
โอ้
เขามาซื้อนี่โลละ 6 บาท
บ่ โลละเท่าไหร่ครับ
6 บาท
โลละ6 บาท โอ้ โอ้ ป๊าดที่ แสดงว่าดินงามเติบ เป็นรถไถครับ ต้องใช้ล้อใหญ่แบบนี้ครับ คือจัง เหมือนกับรถ ไถมัน สำปะหลังเลย โอ้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะ สำเร็จนะครับ ต้องเอาแรงงานคนมาขนอีกนะครับ มาขุดอีกครับผม นี่ดูครับ เบิ่งหัวพี่น้อง โอ้ มันต้องตามรากมันไป ฮะ เอา
เอามันไม่แรงนี่โอ้ยหัวเป็นปุ่มเป็นปุ่ม
หัวคืองามแท้ โอ้ ดูครับ งานนี้ก็ย้ายรถเข้ามา ตรงนี้ครับ
สีก็ไม่สวย สีคือมันต้ม แดงโคตร
เอา แล้งมันก็ บ่นั่นแม่นบ่ครับ
มันหัวมันจะบ่ดีแล้วก็ สีมันจะบ่งาม เอาฝนตกนี่สีมันจะแดงเข้ม
อันนั้นมันอันนั้นท่านพ่อกู้ติพ่อน่ะ
ไหน
นั่น
ว่าก็ของมันนี่แหละของกับของมันนี่แหละ
บ่อันจั่งว่าอันนั้นมันพร้าวบ่ครับ
เออมันเผา
บ่ทันพอเก็บกู้แม่นบ่ส่ำนั้น
บ่ต้องเดือน4เดือน5หลังปีใหม่
มันเป็นหัวคือกันบ่ครับกับอันนี้
บ่ อันนั้นมันที่หัว บางแปลงก็หัวใหญ่แต่ว่าถ้าแปลงไหนเขาไม่เร่งปุ๋ยหัวพอดี
ต้นหนึ่งมีหลาย หลายหัวบ่ครับ
ยางไปได้ก็จิสองหัวหัวเดียวนี่แต่ว่ามันที
อืมบ่
นี่มันหางมันแรงมันไม่เกิด
อ๋อ
เอามันเกิดนี่มันก็ทีหัวพอดีพอดี
ครับ อืม
แต่ว่ามันได้หลายกว่านี้นี่มันหนัก
ส่วนมากปลูกมันรึปลูกมันสำปะหลังพวกนี้บ่ค่อยปลูกติพ่อ
ปลูกสำปะหลังอย่างแต่ก่อนที่นี่ตัวนี้
อืม
มันมามีราคา
เออ
โลละ30 30 40หัวกันเลยมาปลูกกัน
ครับ
เจ้าบางเจ้าเขาได้ล้านสองล้านอย่างนี้นะ
เออ
ที่ก็ตื่นกัน
อันปลูกอันเนี้ย
<laughs> นั่นนั่นตัวน่ะ
อ๋อมันพร้าวเนี่ย
ครับ
อืม
บางคนก็ได้เป็นล้านล้านกว่าเนาะ
ติ
ครับ
ป๊าด
ปลูกแค่20 30ไร่ก็ได้ล้านกว่า
อันไสครับเจ้าของที่เพิ่น
ไอ้อ้วนๆน่ะนะ
อ๋อเนี่ย
เออ นั่นคนเสียสีป่าไอ้สียอด
อันนี้เป็นที่เพิ่นบ่เพิ่นมาตั้งอันนี้
เออแม่น
เพิ่นให้จั่งใดพ่อ
อันนี้ปีละ30,000
ฮะ
ปีละ30,000เฉพาะต้นนะ
เฉพาะอันนี้เขาให้ค่าเช่าปีละ30,000
อืม แต่
อืม
อันนี้ไร่ละ2,000
ฮะ
ไร่ละ2,000
มาเช่าบ่รึจั่งใด
แบบนี้ เราต้นได้30,000ที่
เดี๋ยวผมบ่เข้าใจ
ต้นนี่ได้ 30,000
อันนี้นี่เขาให้ไร่
30,000
ต้นละ
30,000
30,000ต่อปี
ต่อ ครับที่นี่เนี่ยที่หมู่นี่เขาอยู่ในกรอบบริเวณไหนก็ช่างอยู่ในกรอบเขาไร่ละ2,000
โอ้เขาให้คือเก่า
ครับ ยังเจ้านุ่นก็ได้เจ้านู่นก็ได้ได้ไปเบิด
เออ เอา เขาเกี่ยวหยังเขาคือให้เขาคือได้
เพราะว่ามันผลกระทบ
มันผลกระทบ
ครับ
โอ้ มันกระทบอิหยังครับ มันกระทบแนวใด
เขาก็ที่ว่า
เสียงดังบ่รึจั่งใด
เสียงดังแน่ลมแหน่ไอ้แหน่อย่างนี้แหละ
โอ้ รถไถครับ
อยู่ในกรอบ ยังเจ้าหมูหนึ่งก็ได้หมดเลย
เออ
คือว่ามันอยู่ในกรอบเขา
ครับ
ได้หมดไร่ละ2,000
ได้เบิดติ
ครับเจ้านี่มันมีอยู่500กว่าไร่มันได้หมด
โอ้โอ้ย500ไร่ ก็ได้เบิด
ได้หมด
ไร่ละ2,000ต่อปี
ครับ
เราสิปลูกอิหยังก็ได้หรือว่าบ่ปลูกหยังก็ได้ก็ได้คือเก่า
ได้ ได้ ได้หมดเช่าเองไม่ทำเองเช่าเองก็ได้สองเด้ง
โอ้ ถ้าเราปลูกของลงไปเราก็ได้ผลผลิตคือเก่า
เราก็ได้ของเองคือเก่า
อืม โอ้ ก็ดีปานหยังแหล้วเนาะ
อันนี้มันก็กินเนาะเนาะเสียบหลานแล้วปีหนึ่ง
ครับ อ้าวฟังแล้วเข้าใจครับผม หมายความว่าเจ้าของที่ แปลงไหนที่โดนเจ้า พัดลมยักษ์เนี่ยครับ มาติดตั้งอยู่นะครับก็จะได้ เฉพาะค่าต้นตรงนี้ครับปีละ30,000แล้วก็ได้ค่าเช่าที่ บริเวณ ใน รอบๆนะครับไร่ละ2,000ต่อปีครับ
ไม่ค่อยเน่าเรื่องสัตว์นะ
สุดยอด โอ้ถือว่าเขาก็ลงทุนเยอะเหมือนกันนะ เนี่ย ปลูกใช้เวลาปลูกโดนปานใดพ่อเนี่ยมันจั่งค่อยได้เก็บนี่โดนปานใดครับ
3 เดือน
3 เดือนบ่ครับเนี่ย
เกินนั้น
อืม
เกินนั้นก็เน่า
เกินนั้นก็สิเป็นขี้เหล้าคืออั่นบ้านเราคือกันบ่
นั่นแหละ
มันแกวขี้เหล้า <laughs>
มันที่เราแหละมันเละเลยแหละ
ฮะ
เป็นรูแล้วมันก็ แม่
บ้านผมเอิ้นมันแกวขี้เหล้า เป็นคือกันบ่
นั่นต้นหัวขวดนั่นนะ
<laughs> คือกัน เออ
โอ้ดินมันจะชุ่มอยู่ต้น ดินเห็นอยู่นั่น
แต่นี่มันยังดีเด้ตั้งแต่เขามีโรงงานรับซื้อเน่าเขาก็เอา
ฮะ อืมอันเนี้ย
เออ
เดี๋ยวเลย
ป๊าดหัวใหญ่แท้ เอ้ย
กินก็ที่ใหม่ได้แล้ว
เขารับซื้อโลละ6 บาทว่าติครับ
6 บาท
อืม
6 บาทขาดหัวเน่า
ครับ
แต่ก่อนมัน15นี่
อืม
20นี่มันมาลง
อืม โอ้สิบ่ได้หลายโลอยู่บ่นี่ฮึซั่วสิเบิดแปลงนี่
ก็ได้หลายแล้วมันห่าง
อื
ตามหลักมันจะตีหัวกองกันอีกเลย
ม ปานนั้นบ่ ตามหลักนี่หัวแดงจึ่งครึ่งเบิดเลยแม่นบ่ครับ
ครึ่งเลยดิ
โอ
ตามหลังหัวแดงครึ่งเลย
้
หัวมันจะงามนี่มันสีไม่งามเลย
อืม
มันห่างด้วยไง
ครับ
ห่างคือหัวมันใหญ่
มันอยู่ตามเหง้ามันบ่พ่อ
ตามเงามัน
เออ
นี่ทำมันสมบูรณ์นี่นี่เป็นหัวหมดเนี่ย
เออ
ทำมันสมบูรณ์นี่
ครับ
มันจะเป็นไง
ปลูกมันเทศมันแกวครับพี่น้อง อ๋อแมคโครก็ย้ายลงเฮ็ดงานแล้วครับ ยามเขาขึ้นเขาขึ้นเทิงสามปีกเลยบ่ครับพร้อมกันเลยบ่
เอาขึ้นทีละปีก
เอาขึ้นทีละอัน
ครับ
โอ้
โอ้ยเอาขึ้นกลางไง ขึ้นทีละปีก
โอ้
ฝนหรอวะ
มี สองลำมาอะไรครับไม่รู้
เกี่ยวหรอวะ
เขามาสำรวจเบิ่งกังหันลมบ่
ไม่ใช่ นี่มาสำรวจฝนมันแรงไง
อ๋อ
โอ้กินน้ำดูแท้ เรากินน้ำดูแท้
รถดื่มน้ำไม่ได้ดื่มน้ำมัน โอ้ถือว่า ได้ พี่น้องสังเกตดู ใบนะครับแต่ละใบมันต้านลม ลมแรงนะ นี่ครับแต่ละใบมันต้านลมเนี่ยมัน แอ่นเลยนะ จะรู้สึกว่ามันโค้งแอ่นเลยนะครับ ถือว่าลมแรงอยู่นะครับ แรงมากเลย ไม่ว่าจะลมแรงแค่ไหนมันก็หมุนอยู่ ความเร็วเท่าเดิมนะครับเพราะว่าเขาจะ ตั้งเอาไว้ให้มันเร็วเท่าเดิม